นี้จะมารีวิวสกุชี่ให้เราได้ใหม่ๆนะคะ ก็ไปไปตลาดมา
ลูกนอนไม่หลับ
เป็นนี่เลยสโลสุดๆและที่เข้าที่ ไปซื้อมาในวันนี้นะ เป็นเจ้ากุเดธรรมะนั่นเอง เรามีสองชิ้น ค่ะก็จะเป็นเดี๋ยวมาดูด้านหลังด้านหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาแกะกัน โอ้โหเปรี้ยวนิ่มมาก อ๋อ รู้สึกสัมผัสถึงใจเธอ หอมไหมไม่หอมไหมคะ โอ้โหติดกันไปใหญ่ไปโน่น ดูความสโลว์ โหแบบ เลอะเลอะลางลางการ เวอร์วังอะ ครั้งแรกที่เจอบันกุเรธรรมะสโลว์สุดๆเป็นครั้งแรกในชีวิตของเรา ที่เจอบันกุเรธรรมะเต้าตัวน่ะสโลว์สุดๆในคอลเลกชันบันกุเรธรรมะของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค่ะก็มาเทียบกันค่ะว่าสีแตกต่างไหมหน้าแตกต่างไหมตำหนิแตกหนักไหมแตกต่างไหม ตัวนี้มีลายเส้นนะคะลายเส้นจะอยู่ตรงนี้นะ เป็น เห็นไหม เจนเสียงกัน ตรงนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีแต่เอ้ยไม่มีลายเส้นแต่ตรงนี้มีลายเส้นนะคะเรารู้ว่ามันมีลายเส้น ความสโลว์นี้แบบโหวาง กูเดธรรมะเรามีสองชิ้นในคอลเลคชันแล้วเย้ เสียงอะไรเสียงอะไรก็ต้องขออภัยให้ด้วยนะคะ คือสโลว์มากอะ ก็เจ้าตัวนี้ได้เป็นหนึ่งเดียวของคอลเลกชันของเรานะคะ ตอนนี้คอลเลกชันของเรามีสิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดชิ้น แล้วก็จะเพิ่มอีกเป็นสิบเอ็ดพรุ่งนี้ก็สิบสอง ไม่บอกว่าเป็นตัวอะไร ได้ซื้อมากับพี่คนหนึ่งอะ จาก channel บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะ
เอาอะไรบ้าง